สวัสดีครับ วันนี้ DB Toy Model จะมารีวิวงานจับฉลาก Dragonball vs Omnibus Super นะครับ มาถึงรางวัล E และ เป็นทั้งซื่อ <laughs> ออกเสียงให้เหมือนมูกุเล่นะครับทั้งซื่อ เป็น Super TRUNKS นะครับอันนี้ เป็นขั้นกว่าของซุปเปอร์ไซย่าครับตอนที่สู้กับเซลล์นะครับ หน้ากล่องเป็นอย่างนี้ครับ ด้านข้าง ด้านหลัง ข้างหนึ่ง ด้านบนเป็นหูหิ้วนะครับ ชับ ข้างในก็จะเป็น กล่องพลาสติกนะครับผมบนล่างเหมือนโบลี่ ตัวอื่นๆนะครับ โอ้ ไม่ธรรมดานะครับเนี่ย มันเริ่มเลย มาเป็นชิ้นเดียวนะครับ ก้อนน้ำแข็งก็เป็นสี ใสกึ่งขุ่นนะครับ ตัวมันก็มาเป็นตัวเดียวเลย โอ้ งามโคตรๆตัวมันใหญ่แต่รู้สึกว่ามัน ไม่ค่อยหนักนะ อย่าบอกว่ากวง <laughs> ตันอยู่ นึกว่ากลวง จบเลยกลวง นี่ เป็น Super TRUNKS นะครับ ตอนที่เข้าไป ฝึกในห้องกาลเวลาแล้วก็ออกมาตอนสู้กับเซลล์ ตอนนั้นบีต้าแพ้ไปแล้ว ก็เลยกลายร่างได้เพราะว่ามันเก่งกว่าบีต้านะครับตัวนี้ หัวก็เหมือน โบลี่เลยจริงๆถ้าถอดหัวมาใส่ตัวโบลี่นี่เหมือนเลย ยังข้องใจน้ำหนักมันไม่ค่อยหนักมากนะ แต่ตัวมันดูใหญ่มากเลย นี่ โอเคเดี๋ยวดูกันชัดๆนะครับ ตัวนี้ทั้ง น่าจะเป็นงานจับฉลากตัวแรกหรือเปล่าที่เป็นชุดเกราะของเบจิต้าเนี่ย น่าจะใช่นะ เพราะว่าทางตัวนี้ ไม่คุ้นเลย ที่เป็นชุดนี้นะครับ ก็จะเป็นชุดเกราะของ เหมือนเบจิต้านะ อันนี้มันสายกล้ามชัดๆเลย นี่ น่าจะกล้ามใหญ่กว่าโบลี่นะครับทางตัวนี้ <laughs> ดูกล้ามเนื้อครับ โอ้หัวไหลเท่าหัวมันเลย นี่ ก็จะมีลงไล่สีเข้ม ตามร่องกล้ามนะครับ เพื่อให้มันดูดุดัน แข็งแรง ส่วนชุดเกราะมันก็ ไม่มีอะไรนะครับ มีไล่เข้ม ตามขอบนิดหน่อย ส่วนผมก็ มีการไล่สีอยู่ โคนก็จะเข้มๆพอปลายก็จะ อ่อนหน่อย ก็มีรอย ขีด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  ให้ดูว่า ดูเหมือนสมจริงนะครับ ทำไมของผมได้มาเหมือนมีตำหนิทุกอันเลย ตัวเนี้ยเหมือนมันจะไม่เชื่อมต่อกันเลย มันน่าจะต่อให้สนิทกว่านี้หน่อยเนาะ ส่วนช่วงล่าง ขานี่ก็ใหญ่นะ ก็เลียนแบบกล้ามเนื้อของมนุษย์เนาะ มีการไล่เข้มนะตามร่องกล้าม นี่รองเท้าก็ เป็นเหมือนเบจิต้านะครับ เป็นบูทสีขาวแล้วก็หัวก็จะเป็นอย่างนี้ โอ้ขนาดเท้ามัน ยังโคตรใหญ่ หน้าก็เป็น ถ้านึกไม่ออกก็ เหมือนโบลี่เลยพูดง่ายๆอ่ะตาขาว นี่ น่าจะ พอๆกับนับปะแต่เหมือนตัวนี้จะเบาแฮะไม่ค่อยหนักเท่าไหร่ อันนี้ตำหนิหรือว่าเป็นเส้นผม เนี่ยมันมีอยู่เส้นหนึ่งเห็นไหม คืออะไรวะเนี่ย อ๋อ เป็นเส้นผม ไอเราก็นึกว่า ตำหนิ <laughs> นี่ โอเค ส่วนสูง น่าจะเกือบ30เพราะว่าผมมันแหลมเหลือเกิน ประมาณ31เซนนะครับ 31มาอยู่ในท่ากำลังแบ่งพลังนะครับแต่กล้ามใหญ่กว่าผมเยอะเลยตัวนี้โอ้โห ก็ตัวนี้ก็ จะมาคู่กับเซลล์นะครับเซลล์นี่เป็นรางวัล F ตัวนี้เป็นรางวัล E งานนี้ก็จะมาเป็นคู่ๆนะครับ โบลี่กับโกโคเบ แล้วก็โกจิต้า4กับอิชิลอน ทั้งกับเซล โอเคครับก็ ประมาณนี้เนาะ ผมยังไม่แกะเซลล์ดีเดี๋ยวแกะเอามาถัดไปแล้วก็เอามาเทียบกับถังให้ดูนะครับผม โอเคถ้าใครชื่นชอบก็อย่าลืมกดถูกใจกด Subscribe กดติดตาม เพื่อ ดูคลิปใหม่ๆนะครับผมจะพยายามหามารีวิวให้ทุกวันนะครับ งานเก่าๆผมยัง รอรีวิวอีกเพียบ ไม่ต้องห่วงแต่ว่าผมลงวันละคลิปนะครับไม่งั้นเดี๋ยวคลิปหมดแล้วอนาคตไม่มีคลิปลง <laughs> แย่เลย โอเคครับผมไว้เจอกันในคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ